พี่หัวใจรัวๆพี่พี่ปลาวานไม่เอาปลาเมื่อวานหนูไม่เอาหนูไม่กินมันบูดพี่อุ้ยสวยอุ้ยอุ้ยเจ้าของช่องมาพี่หนูขอโทษพี่เจ้าของเขามาพี่พี่ล้างคอมเมนต์ด่วนพี่ล้างคอมเมนต์ด่วน
ดอกไม้ก็ได้ปลาวาฬก็ได้
คืออะไรอ่ะ
พี่
ทำไมหัวเราะกันเยอะแยะเลยวะ ทำไมหัวเราะกันเยอะแยะเลยเนี่ย
ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น
กดหนึ่งด้วย กดหนึ่งเต็มเลยคืออะไรเนี่ย
อ่ะก็จะบอกว่าถ้าหนูสวยให้กดหนึ่งพี่เอากดหนึ่งมารัวๆเลย เป็นไง
เรียบร้อย
เขาหลัง
มีติบมีหนึ่งเต็มเลยคืออะไรเนี่ย
เขาหลังเขาหลังกระทิ้งกล้องไว้อย่างนี้
มาเลยจ้ะ
เค้กมะนาวเสร็จนะก็ต้องกระดกอันนี้ต่อ
มี
อ่าใบโบโบกแก้ช้ำในนะเพราะวันนี้รู้สึกว่าเงินไม่ออกเลยไม่
ไอ้บ้าบอก
ใช่ใช่ใช่
ช้ำๆหน่อย เออก็ประมาณเนี้ย
บอกพี่มาร์คด้วยบอกพี่มาร์คด้วย
อืมบอกพี่มาร์คด้วยไม่โอนเงินสักทีไงไม่มีตังค์จะกินข้าวหรือเปล่าอย่างเงี้ยเป้งสักทีอ่ะอืม
สั่น สั่นนี่สั่นร้องไห้ร้องไห้ก่อนเออเออเออพี่ลองเหมาน้ำหนูดิ
อ๋อ
พี่ถ้าพี่ว่าหนูสวยหนูจะเต้นให้ดูเด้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 
เต้นเลย เออเออเออ
อุ้ยพี่ยังไม่ได้ชมเลยหนูรีบเต้นเกิน
เอาไหม
พี่โอ้ พี่หนูสวยปะ
เอ เอ
พี่ พี่ดูหน้าหนูดิ
เอ
สวยไหมโอ้
ขอดอก
ยสวยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่งดอกไม้ให้หน่อยส่งดอกไม้ให้หน่อย
อู้ พี่อุ้ยสวย เกิน พี่พี่หนูเขินพี่พี่ พี่หนูสวยจริงปะ พี่ถ้าพี่สวยจริงพี่ว้ายน่ารักว้ายว้ายสวยพี่พี่กดหัวใจมาดิกดหัวใจรัวๆพี่หัวใจรัวๆพี่พี่ปลาวานไม่เอาปลาเมื่อวานหนูไม่เอาหนูไม่กินมันบูดพี่อุ้ยสวยอุ้ยอู้
ดอกไม้ก็ได้ปลาวาฬก็ได้
อู้ น่ารักว้ายอุ้ยขอบคุณค่ะพี่พี่สวยมากพี่หนูก็ว่าเหมือนพี่แหละกระจกที่บ้านนะพี่อุ้ยไม่อยากจะพูดเลยพี่ดูดูเขิน พี่หนูสวยอุ้ยน่ารักโอ้ยหัวใจหัวใจอีกขอหัวใจพี่ขอหัวใจอีกพี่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 หนูจะเต้นเลยพี่
เจอจริงๆ
พี่หนูจะเต้น อุ้ยตกใจ พี่ พี่กดหนึ่งดิถ้าหนูสวยจริงพี่กดหนึ่งดิพี่
กดสองพอได้
พี่หนูสวยพี่ คนข้างหลังก็ตกใจพี่ค่อยๆลืมไปนึกว่าอยู่คนเดียว สวยเนาะโอ้ยน่ารัก
สวยไม่เหมือนใคร
น่ารักไปหมดเลยอุ้ยกดหนึ่งอุ้ยขอบคุณค่ะพี่ถ้าหนูสวยกดหนึ่งมารู้อุ้ยกดหนึ่งอีกแล้ว อุ้ยหนึ่ง อุ้ยสิบอุ้ยสิบนี่แสดงว่าสวยเกินอุ้ยหนึ่งหลายตัวนี่สิบเอ็ดรอดอแล้วมั้งเนี่ยมองมองทำไมมองมองทำไมตกใจอะไรหรือเปล่า
สิบแปดเป้า
มองมองทำไมยังไม่ถึงเจ็ด
แดง สิบแปดเป้า
อุ้ยพี่อุ้ยพี่ทำไมมีแต่เลขหนึ่งเนี่ยเจ้าของช่องเขาไม่อยู่ พี่เอกไม่อยู่พี่ถ้าหนูสวยจริงพี่กดหนึ่งรัวๆมาอีกพี่หนึ่งอีกพี่หนึ่ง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 บวกสองสองบวกสอง
จริง จริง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 เออจริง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  จริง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 
พี่หนูจะขายของแล้วนะ มีกระเจี๊ยบเก๊กฮวยอัญชันมะนาวน้ำเปล่าเย็นเรียบเลยพี่ขวดละสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทพี่จะเอาอะไรพี่ก็
โปรอะไรจ๊ะ
เอฟ มาเลยนะคะแต่พี่โอนตังมาอย่างเดียวแต่พี่ไม่ได้กินของหรอกเพราะกว่าจะส่งไปถึงพี่ก็บูดหมดพอดี
โปร เออห้าแถมไรจ๊ะห้าแถมไรจ๊ะ
โอเคนะพี่นะ อ่าห้าแถมหนึ่งพี่จ๋าโอนตังมาร้อยเดียวพอน้ำเดี๋ยวแจกแจกแจกพี่แจก
น้ำบัวบกขอขอน้ำบัวบกนะ
บัวบอกบัวบอกหนูก็จะมีแก้ช้ำนอกช้ำในช้ำใจนะพี่นะแต่ถ้าช้ำทั้งตัวหนูแนะนำให้หาหมอนะพี่บัวบอกหนูแก้ไม่หายถ้าไปช้าอาจจะพี่ถ้าช้ำทั้งตัวนะ อุ้ยเจ้าของช่องมาพี่หนูขอโทษ พี่เจ้าของเขามา พี่ หนูพี่เขามาเจ้า
ทิ้งให้อยู่กับไหลนิดเดียวเลย
พี่พี่อย่าบอกพี่อย่าบอกใครนะ พี่อย่าบอกใครนะว่าหนูพูดอะไรพี่อย่าพูด
แล้วก็ทำไมอยู่ไหนอ่ะ
พี่พี่
อยู่นี่แม่อยู่
พี่ลบเลยพี่พี่
โอ
ที่มือ้
พี่
ที่มือด้วย
แม่อยู่ที่มือ
พี่ล้างพี่พี่ล้างคอมเมนต์ด่วนพี่ล้างคอมเมนต์ด่วนพี่
คืออะไรอ่ะ ทำไมหัวเราะกันเยอะแยะเลยวะ ทำไมหัวเราะกันเยอะแยะเลยเนี่ย
ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น
กดหนึ่งด้วย กดหนึ่งเต็มเลยคืออะไรเนี่ย
อ่ะก็หนูบอกว่าถ้าหนูสวยให้กดหนึ่งพี่เอากดหนึ่งมารัวๆเลย เป็นไง
เรียบร้อย
มีติ๊บมีหนึ่งเต็มเลยคืออะไรเนี่ย
เอาหลัง เอาหลังเอาหลังกระทิ้งกล้องไว้อย่างนี้
เอาละ
เพลงสิ
เย่ to you
ต้องกินด้วยนะเว้ยต้องกินด้วย
เอาไปร้องพร้อมกันใหม่เอาใหม่
เออ นี่นี่
พี่มนต์พี่มนต์
เรา
มาแล้ว
กลับร้านด่วน
นี่เราจะแฮเบอร์เจ้าต้องกันนะนี่เราซื้อเค้กมาให้กินด้วยนะนี่แม่ต้องกินให้หมดนะ
กลับด่วนดึงหูเลย
น้ำตาจะไหล
ไม่ได้นี่
น้ำตาจะไหล
ยูทูบเบอร์จะกลับบ้านแล้วต้องเซอร์ไพรส์กันก่อน แฮเบอร์เจ้าต้องเลยนะ
น้ำตาจะไหล
น้ำตากูจะไหล
อืม อ้าว Happy birthday นะ Happy birthday นี่มีมีของขวัญนะ
โอ้โอ้ยเขย่าไว้ด้วยเขย่าไว้ด้วย
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพอเรา Happy birthday เสร็จต้องตักกินเลยนะ
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ๋อกินให้หมดนะเว้ย
เป่าวันนี้เป่าวัน
เออกินให้หมดนะ
เป่าวัน
นี่
เผ็ดนะเผ็ดนะเผ็ดนะ
โอ้ ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อะไร
อะไร
ยังไง
ยังไง
ก็โออยู่
commentator
ก็โออยู่
แม่ ยังไงก็โอ้โหอยู่ได้ไง
เอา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 คอมเมนต์แบบ
เอาให้ดีเอาให้ดี
อร่อยอร่อย
อันนี้คือ
อร่อย
นี่
คือ เป็นคนที่ชอบกินไม่ชอบกินเอ้ยกินเปรี้ยวไม่เปรี้ยวใช่ไหมล่ะ
อืมใช่
อันนี้ก็คือไม่เปรี้ยวใช่ไหม
ใช่
อ่า
ไงพี่จะเหมาอ่ะเดี๋ยวผม
จัดไปจัดไป
เหมาส่งไปให้ก็ได้ครับ
อืม
แต่ไม่รู้จะเสียหรือเปล่านะ
ไม่ได้ไม่ได้
คุณแม่บอกระวังพี่เอกแกล้งผมไม่แกล้งผมบอกนี่อวยพรวันเกิดเพื่อนซื้อเค้กหน้านิ่มนะมาให้กินนะเค้กมะนาวเพราะเป็นคนกินเปรี้ยว
ส่งไหม
ไม่นี่ไม่หัวไม่ไม่ไม่เปรี้ยวต่อจากเค้กมะนาวเสร็จนะก็ต้องกระดกอันนี้ต่อ
อืม มาเลยจ้ะ มี
อ่าใบโบโบกแก้ช้ำในนะเพราะวันนี้รู้สึกว่าเงินไม่ออกเลยไม่ช้ำ
ไปบอบอก
ใช่ใช่ใช่
ช้ำหน่อย เออก็ประมาณเนี้ย
บอกพี่มาร์คด้วยบอกพี่มาร์คด้วย
ช้ำใน
อืมบอกพี่มาร์คด้วยไม่โอนเงินสักทีไงไม่มีตังค์กินข้าวหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ได้
ไม่เป้ง
สั่น
สี่สี่สิบคัน
สักทีอ่ะ
สั่นนี้สั่นร้องไห้ร้องไห้ก่อน
อืม
ยอดไลค์สี่สิบสาม
จริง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 
กินกินแล้วรสชาติเป็นไงบอกด้วย
ไม่มีความรู้สึก
นะฮะนิ่งมากผู้ชมบอก
ไม่มีอะไร
อร่อยอร่อย
คือ อร่อย
อืม
อืม
ถ้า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 อยากกิน
เฮ้ยมึงอย่ากัดฟันดิ
ไม่ไม่ถ้าอยากถ้าอยากกินซื้อร้านไหนพี่
อร่อยอร่อยจริง
อยาก
อยากกินในร้านไหน
ร้านแตง
หานแตง
ร้านแตง
นี่ร้านกันนี้นะคะเอ
อ๋
ต้องร้านนี้
อันนี้เรียกน้ำอะไรเรียก
อ
ย
น้ำอะไร
น้ำอะไรจ๊ะ
โอ้ยน้ำใบบัวบกค่ะ
น้ำใบบัวบก
บัวบกเราก็จะแก้ช้ำนอกช้ำในนะคะแล้วก็ถ้าเงินเดือนไม่ออกก็กินก่อนได้ค่ะ
อ่า
อะไรประมาณนี้แต่ว่าไปเติมน้ำมันรถไม่ได้นะจ๊ะ
เนี่ยมันรู้เลยอะรู้จริงอะเออรู้จริงเลยอะ
รู้จริงไม่มีตังค์เติมน้ำมันเออรู้จริง
เงินไม่ออกอะ แน่นอนเลยอะ มันต้องมีคน พูดเนี่ยว่ามึงเนี่ย
inside inside ยูทูบเบอร์
ไม่ได้พูดกูไม่ได้พูด
ไอพี่แกพูดหนูพูดเอง
เอ้
เออ
ย
มาแล้วรอนานเนาะ
ตลาดปิดกี่โมงตลาดปิดห้าโมง
ประมาณบ่ายสอง
คืออะไร
ครับห้าโมง
ครึ่งแม่งไม่เป้งสักที
ครับพี่
อืม
สวัสดีพี่นเรศ
โดนสะดุดเหยียบหางหมาเมื่อเช้าโดนกัดเอ็งเอ็งเอ็ง
น้องแตงก็ถามว่าเขาสวยไหมโอ้โห
ไม่ธรรมดานะช่องคนยูทูบเนี่ย
หรอเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ย บอกไม่อยู่นี่คนเข้ามาดูเต็มเลย ตอนนี้ออกอีกแล้ว
ได้พี่เอกพี่เอกจำเจหน้าเบื่อ
โอ้
อ๋อ
ย
ผมจำเจนะเบื่อ
อ๋อพี่เอกไม่พูดอะไรไม่ตื่นเต้นสนุกสนุกเลยไม่ได้อ่ะพี่ครับตึงครับนะครับ
อยากไปจังแต่ไกล
ครับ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 พูดอยู่คนเดียวแต่ละวันหนูนึกว่าแกแบบ
พี่อยู่ที่ไหน
เป็นอะไรก็ไม่รู้มาถึงอ่ะ
อ้าวแล้วจะพูดยังไงอ่ะ
เฮ้ย
แล้วก็แนะนำดิว่าร้านนี้ถ้ากินน้อยเป็นยากินเยอะเป็นเบาหวานก็อย่ากินอะไรอย่างเงี้ย
F F F C F C ถามว่าใครได้ขวัญใจยูทูบเบอร์เนี่ย
หนู
ไม่มีไม่มี
พี่ยาใครให้
ไม่มีไม่มี ไม่มี
มัน
อย่างอย่างนี้
อ๋อเขาบอกว่าน้องเอกขี้เก๊ก
อันนี้ตัวตึง
ใช่พี่เอกขี้เก๊ก
อ้าว
แต่หนูว่าขี้เกียจ
อืม
พี่พี่หนูสวยไหม พี่พี่ว่าหนูสวยปะ
อืม
ถ้าพี่ว่าหนูสวยหนูจะคนเมาให้ดู
นี
ถ้าพี่ว่าหนูสว่ยกดหนึ่งมาดิ
กดหนึ่งเลยกดหนึ่ง
กดหนึ่งนะกดหนึ่งอย่าจะบอกนะพี่เอกอย่าอย่าอย่าพูดเสียงดังพี่เอกไม่อยู่พี่เอกไม่อยู่
กดหนึ่ง ส่งดอกไม้หัวใจก็ได้
ดอกไม้ก็ได้หัวใจก็ได้หัวใจไม่ได้เดี๋ยวตาย
มันไม่มีที่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ตอตอ
นี่อะไรอ่ะ
อย่างนี้ต้องจุด
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรคือตอตอ
มันเพศมันส่งอะไรไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
สวยมาก
ส่งดาวส่งดาว
ไม่ก็ก็ให้ส่งหัวใจมาแล้วก็กดหนึ่งก็ได้
คุณพา คุณดาคุณพาจิตดาพาบอกกดหนึ่งเจ๊หมวยกดให้หนึ่งสิบกว่าตัว
โอ๊ย
โอ้
สิบเอ็ดโลดอแล้วทางนั้นก็ ตายแล้ว
ถึงสิบเอ็ดตัวไหม
ขอสามดาวขอสามดาว
ขอสามดาวคืออะไรอะไร
โอ้ยคุณปากากอกดหนึ่ง
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ถ้าทำไมมีคนชมว่าสวยวะ
อุ้ย
นี่ดาวส่งดาวได้นี่ส่งดาวขอดาวขอดาวหน่อย
โอ้มีคนชมว่า อ่าขอดาวขอดาวส่งดาวให้หน่อย
ดีครับพี่ติ๊กน้อย
คุณวัชชัยคุณวัชชัยนี่ชอบมากเลยนะ
พี่ หนูขอบ อุ้ยขอบ
กดหนึ่งมาประมาณสิบตัว
โอ
อ้ืม
ย
พี่หนูก็ชอบ
อี
ชอบน้ำเปล่า
ชอบแตงตลก
คุณตูนกดหนึ่งมาคุณแม่มให้ดอกให้ดอกมา
ดอกดอกอะไรพี่พูดให้จบสิ
ดอกเออ
<laughs> ให้ดอกไม้มาเต็ม
ดอกอะไร
ดอก
เลย
โอเค
สี
ใส่ดอกด้วย
คำว่าดอกหนูก็ตกใจหมดเลยเลย อะไรอย่างนี้ไง
เนี่ย
<laughs> คุณนันทพรก็ให้ดอกเหมือนกันให้มาหกดอก
ก็เลยต้องแบบ ไม่พี่พูดให้จบพี่ดอกอะไร
ดอกอะไร
ดอกกุหลาบ
โอ้พี่ก็บอกว่าให้ดอกกุหลาบมา
อ๋อ
ไม่มีใครได้ครับวันนั้นก็ไม่มีรางวัลเลย
อันนี้ก็บอกว่าให้ดอกดอกแล้วก็ว่าดอก
คุณคุณเชิญจานกดหนึ่งให้ล้านตัว
ว้า
อุ้ยโอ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 ้ยจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะร้านตัวนี้หนูได้กี่บาทอ่ะ
ฮะ
ร้านร้านตัวหนูได้กี่บาท
ไม่ได้สักบาท
ขอห้าดาวขอห้าดาว
พี่ พี่พี่เปลี่ยนเปลี่ยนจากร้านตัวขอขอตังค์หนึ่งบาทได้ไหม
เฮ
ขอดาวขอ
เอา
้
ห้าดาวขอห้าดาว
บาทเดียวห้าดาวห้าดาวห้าดาวหนูได้กี่บาทอ่ะ
ร้องแตงเสียงดังฟังชัดเพลงเสียงดีนะ
คุณตัวรีบอกสนุกมาก
ร้องเพลงเสียงดีนะคะชอบค่ะ
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียง
เออไหนเราร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
อ๋อยังไม่ถึงเจ็ดคำเลย
เอาเร็ว
อ๋อ
เอาร้องร้องเพลงฟังหน่อยเร็วเพลงร้องเพลงอะไรเป็น
เออ
ร้องเพลงอะไรเป็น
เอาใหม่เอาใหม่
คำนวณด้วย
พอกาคือโพมากะโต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 พอเจ็ดคำ
เอาดีร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว
ไม่หนูร้องไม่เป็น
อ้าวเหรอ
ได้
แต่ถ้าเต้นน่ะเป็น
ยี่เจ็ด พอกาพอกาคือโพมากะโตมากะโตมากะโตนูสาสาขาละจะปาจากโกมาละโอโอจากโกพอเกินแล้วเกินเกินแล้วก็ติดเข้า
ต้องมี music
ขอให้เจ็ดคำ
ก็
เอามาดิ
พอกาคือ
เจ็ดพยางค์
พอกาคือโพมากะโตมากะโตมากะโตนูสาสาขาละจะปาจากโก
นี่ไม่ทราบครับไม่ทราบ เดี๋ยวพี่ยาเขาจัดการเอง
จากโกจากโกจากโกโอ้พอเหอะ
เราไม่
สงสาร
ไม่เข้าไป
สงสารคนร้องอ่ะ
ตรงนั้นดีกว่านะครับ
สงสงสารต้นฉบับ พอแล้วนะ พี่พอแล้วนะ
ร้องเพลงให้เป็นสักเพลงอ่ะ
ร้องไม่เป็น ไก่
ก่อนไปขอสามดาวก่อนไปขอสามดาว
จ๋า ได้ยินไหมว่า เด็กพี่หนูเหมือนตัวตลกเลยเนาะ พี่ว่าแต่ที่
คนดังคนดัง
ไม่ที่จริงอะหนูอะ
เรียกว่าตัวตึง
หนูอะไม่ได้หนูอะไม่ได้ขายตลก
อืม
ตัวจริงหนูอะหนูอะ
โอเค
หนูขายสวย
หนูขายสวยเพราะ
อืม
เออ
ว่าคนตลกอ่ะมันไม่ค่อยมีอ่าคนตลกอ่ะมีเยอะแล้วแต่คนสวยไม่ค่อยมีก็ตอนนี้หนู
อ๋อ
อืม
อะขายสวย
F
อืม
ตลกไม่เป็น
เอฟ ซีบอกเดี๋ยวถ้ามาจะมาขอถ่ายรูปด้วยน่ารักค่ะ อ่า
โอ้ย เบนจาง
คนช่วยขายวุ้น
เออ
มาวันไหน คนช่วย
เป็นพม่าไปแล้วเขาบอก
มาวันไหน
ฮะ
เป็นพม่าไปแล้ว
อันนี้มันเป็นเพลงกะเหรี่ยงค่ะ
อ๋อ
โอ้โอเคแล้วมาพระอะไรประมาณเนี้ย
คุณกาญจนาถามว่าเพลงอะไรสาวน้อย
ฮะ
เพลงอะไรสาวน้อย
ไม่รู้หนูเคยได้ยินเวลาฝนตกแล้วหนูชอบเปิดอ่ะหนูขาย
เต้นเพลงขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่
อืม
เต้นเพลงอะไรนะคะ
เต้นเพลงอะไรก็ได้ขอบคุณอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะพอพอพี่คนมองหมดแล้วพี่พี่สงสารคนมองทั้งตลาดแล้วตอนนี้ พี่คนไปหมดแล้วสงสารตอนนึกว่าหนูเป็นบ้า
ห้าไลค์แล้วนะครับ
เขาเข้าใจเขาเข้าใจหมดแล้วทุกวันเนี้ย
อ๋อค่ะลูกค้า
เขาเคยบอกว่ามาโกดังพี่ญาคนรุมจะมีคนบ้าอยู่คนหนึ่งเขาเข้าใจหมดแล้วทุกวันเนี้ย
ขายสวย
ไม่รู้เขาเข้าใจแบบนี้บอกอะไรก็ไม่รู้เห็นอยู่วันๆก็ตะโกนตะโกน เขาเลยให้อภัยไว้คนหนึ่ง
อ๋อ
อืมทำไมอ่ะ
เขาบอกว่า
ที่คนดูเจ็ดแปดร้อยมาเหลือร้อยกว่า
นี่ก็นี่ก็ลงมาแล้วเนี่ยไม่เหลือแล้วเนี่ย
เอาเอาไปเลยเว้ยไปเลย ไปเลย
ไม่มีอะไรอย่างนี้นะ